น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโอโซนครับผม
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
วัดนวลนรดิศครับ
วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นสนใจไหม
สนใจครับ
สนใจเกมหรือสนใจพี่
ได้ทั้งสองนะพี่
เกมของพี่มีอยู่ว่าห้ามพูดคำบนหัว ถ้าพูดคำบนหัวพี่หักครั้งละร้อยแต่ถ้าน้องชมพี่พี่ให้ครั้งละร้อยเหมือนกัน สนใจเล่นไหม
สนใจครับ
อุ๊ย วันนี้มากับใครครับ
มากับเพื่อนครับ
สถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โสดครับตอนนี้โสด
แล้วชอบคนแบบไหน
คน friendly ครับเข้าถึงง่าย
แล้วหน้าตาล่ะ
หน้าตายังไงก็ได้ครับไม่ได้ fix
แล้วหน้าตาพี่อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อุ๊ยน่ารักครับ
เอออ่าได้ไปเลยหนึ่งร้อยบาท แล้วพี่สวยไหม
ไม่กล้าพูดเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวโดน
ไม่ แล้ววันนี้กลับบ้านยังไงครับ
นั่ง บี ที เอส กลับครับ
แต่วันนี้สร้อยสวยนะ
สั่งจากลาซาด้าพี่
สร้อยสวยไหม
ไม่ครับ
แล้วเสื้อพี่ล่ะ
น่ารักครับน่ารักน่ารัก
คิดว่าพี่อ่ะเป็นคนนิสัยยังไง
น่าจะ friendly ไหมครับคุยง่าย
จริงเหรอ พี่คิดว่าพี่ไม่ได้ friendly อย่างเดียวนะ มองขนาดเนี้ยชมมาเหอะ
น่าจะ beautiful ครับผม
นั้นได้ไปอีกหนึ่งร้อยแล้วคิดว่าคำบนหัวคำว่าอะไรแปลว่าเล่นบ่อยใช่ไหมเนี่ย
สวยครับ ก็เห็นพี่ชงมาขนาดนี้ครับ
ถ้ากดติดตามพี่ใน TikTok พี่ให้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยโอเคไหม
ได้ครับ
แล้วสรุปพี่สวยจริงไหม
สวยจริงครับสวยจริงสวยจริง
อย่ามองขนาดนี้เขินมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะเอาไปเลยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ